เปิดไฟตรงไหนให้สว่าง
ครับตอนนี้ก็มีเหมือนจะเป็นนอกเครื่องแบบนะครับเข้ามา จับกุมนะครับคุณฟอร์ดนะครับ
ครับผม อ่ะ
เดี๋ยวคุณคือใครแสดงตัวก่อน
ครับผมมีร้อยตำรวจเอกธีรพงศ์นะครับผมสืบสวนบชน ครับผม อันนี้ขอแจ้งสิทธิ์ให้ทราบก่อนนะครับว่า เรามีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติหรือว่าบุคคล มีสิทธิ์ผู้จับกุมมีสิทธิ์ถูกแจ้งให้ญาติ หรือขอให้เจ้าพนักงาน หรือผู้ที่ถูกจับกุมต้องหาไว้วางใจให้ทราบถึง โอกาสแรกที่สถานที่ถูกจับกุมตัว สองมีสิทธิ์พบและปรึกษาทนายความเป็นการส่วนเป็นการเฉพาะตัว ให้ทนายหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจเข้าฟังการสอบปากคำได้ในชั้นสอบสวน ได้รับการเยี่ยม จากญาติตามสมควร แล้วก็หากเจ็บป่วยได้รับการรักษานะครับผม อันนี้คือหมายจับ
อันนี้จับใครบ้างครับ
ครับผม นายทัตเทพ
จับใคร
เรือง ประภัยกิจเสรี ครับผม ซึ่งเป็นบุคคลตามพระราชกำหนดบริหารการราชการในสภาวะฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาตราเก้า นะครับผม เบื้องต้นเนี่ย เราจะ ไปที่ไหนนะพี่
ขออนุญาตนะครับ
ครับผมอ่ะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตถ่าย
อ่ะ ให้ถ่ายครับ
ขออนุญาตถ่ายก่อนผมขออนุญาตถ่ายนะ
ครับผม ได้ครับ
เออ
ก็นะครับตอนนี้มีนอกเครื่องแบบประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประมาณหกคนนะครับ เข้ามาจับกุมตัวนะครับ คุณทัตเทพเรืองประภัยกิจเสรีนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับกระจายข่าวนี้ไปให้มากที่สุดนะครับตอนนี้มีการจับกุมตัวมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวัน
อยู่นี่ที่ยกอย่างเดียว ไปสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีถูกไหม
ที่ไหนนะครับ
ที่ไหนนะพี่
พี่ไก่ เดี๋ยวเราไปลุมพินีใช่ไหมพี่ อ้อนตชด
ตชดภาคหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง จังหวัดปทุมธานี
น่าสงสัยนะครับว่าประเทศนี้ยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าครับ
สักครู่ได้ไหมครับ ผมขออนุญาตโพสต์ลง Facebook ตัวเองก่อน
ระหว่างดำเนินการไปทางนู้น
ผมผมต้องไปคนเดียวเหรอ
ดำเนินการ ครับผมพอมีหมายจับ
ผมต้อง
ทำไมไม่ให้คนอื่น
อย่างนี้
ต้องมีคนไว้ใจไปด้วยไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ให้ผู้ไว้ใจไปด้วยเหรอครับ
ได้ครับได้ได้
เจมส์
ได้ครับ
ได้ครับ เชิญครับ
แต่ผมไม่ได้ถูกจับกลุ่มตัวนะครับผมจะไปเป็นผู้ไว้วางใจเฉย power bank อยู่ไหนไหน
ขอ power bank หน่อย
โอเค
พี่เรารู้ไหมว่า พวกพี่เองก็เป็นกลไกหนึ่งของรัฐใช่ไหม แล้วสถานการณ์บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้พวกพี่ก็น่าจะสำนึกตัวเองว่าพี่ทำตามคำสั่งนายของพี่ โทษนะขอใส่รองเท้า พี่ทำตามคำสั่งนายของพี่พี่ก็อ้างว่าเป็นหน้าที่พี่ทั้งทั้งที่พวกพี่กินภาษีของพวกเรานะ สำนึกไว้ด้วยว่าพวกเรากำลังเรียกร้องเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของลูกหลาน
พี่สำเนียกไว้บ้างนะครับ
และลูกของพวกพี่ทุกคนด้วยแล้วในอนาคตถ้าพวกพี่ยังทำอย่างนี้อยู่ ในอนาคตคนที่ถูกจับถูกคุกคามแบบนี้ก็คือลูกหลานของพวกคุณ สำนึกตัวเองบ้าง
ขอ
ว่านายของคุณคือใคร
ขอให้จำไว้เลยนะครับว่าจะมาอ้างว่าเป็นคำสั่งจากนายไม่ได้
สำนึกตัวเองกันบ้างพี่ พวกเราเรียกร้องสูญเสียกันมามากพอแล้ว ไม่ต้องจับตัวผมเดินเองได้ผมเดินเองได้ รู้ไว้นะครับว่าทุกคนตรงนี้คือส่วนหนึ่งที่ค้ำจุนระบบเผด็จการที่มันกดขี่ข่มเหงประชาชนอยู่จำไว้ว่าพวกคุณคือส่วนหนึ่งและพวกคุณมือเปื้อนเลือดพวกคุณทำความผิดไปแล้วพวกคุณรู้ไหมในอนาคต ผมไม่รับคำขอโทษใดๆด้วยเพราะขอโทษไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ก็มีนอกเครื่องแบบนะครับประมาณ สิบกว่าคนได้นะครับ มาจับกุมตัวฟอร์ดทัตเทพนะครับไปที่ตชดนะครับ
พี่เดี๋ยวพี่เข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปด้วย พี่พี่มากันไหนครับพี่ ใครใครมา
วันนี้ฟอร์ดนะครับโดนจับ แต่ผมไม่ได้โดนจับนะครับถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับผมก็ขอให้ทุกคน ติดตามต่อไปด้วยนะครับ เราจะอยู่กับสังคมแบบนี้จริงๆเหรอครับ ผมขอถามทุกคนนะครับ ขณะนี้นะครับก็ สิ่งที่คนที่คุณเคยเรียกว่าเป็นแกนนำแทบทุกคน ได้ถูกจับไปเกือบหมดแล้วนะครับ แต่ขอให้ทุกคนนะครับยืนยันยืนยันในคำเดิมที่ว่า
ฮัลโหลเจ้
เราทุกคนคือแกนนำครับ
ใช่ครับผมกำลังไปตชดภาคหนึ่งที่ปทุมครับ
เราทุกคนคือแกนนำ
ผมถูกควบคุมตัวแล้วตตชดภาคหนึ่งตชดภาคหนึ่ง
ไออนุสาวรีย์อันนี้นะครับ
ครับ
มันจะยังเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอยู่หรือเปล่าหรือเป็นแค่ที่วนรถครับ
เจมเป็นผู้ไว้ใจ เจมเป็นผู้ไว้ใจครับ
หรือเป็นแค่ที่วนรถครับ
เดี๋ยวผมผมจะโทรหาทนายแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องโทรหาทนายต่อจากนี้
โอเคเดี๋ยวพี่ให้ถึงให้โทรหาทนายนะครับ
แม่ผมผมโทรก่อนผมจะโทรตรงนี้พี่ผมมีสิทธิ์จะโทรหาทนายใช่ไหม พี่แจ้งสิทธิ์ผมไปเมื่อกี้
มีสิทธิ์โทรครับทนายอ่ะมีสิทธิ์โทรครับไม่ได้ครับ
พี่พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ห้ามไลฟ์ไม่ได้
เสรีภาพในรัฐธรรมนูญระบุไว้ครับถ้าคุณละเมิดรัฐธรรมนูญนะครับ
เกิด พี่รัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดนะการไลฟ์สดรัฐธรรมนูญบัญบัญบัญญัติไว้ในหมวดสามหมวดสิทธิเสรีภาพของประชาชน ถ้าพี่ห้ามไลฟ์ถือว่าพี่ละเมิดรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดนายพี่ก็ช่วยไม่ได้นะถ้าผมฟ้องกลับ
ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
เจ ตชดภาคหนึ่งนะครับแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะโทรหาทนาย ครับ เดี๋ยวต้องโทรบอกพ่อด้วย
อืม วันนี้นะครับมีการสลายการชุมนุม อย่างรุนแรง แม้แต่เด็กห้าขวบ ยังถูกน้ำที่เหมือนกับแก๊สน้ำตาเนี่ย ฉีด นี่มันใช่เหรอครับ มันถูกต้องแล้วเหรอครับ ความเป็นคนยังมีอยู่ไหมครับ มนุษยธรรมยังมีอยู่ไหมครับ
ครับพี่ครับ ครับพี่
กว่าครึ่งในการชุมนุมของวันนี้เป็นเยาวชนนะครับ
ได้ครับ
เป็นลูกหลานของคุณนะครับ คุณทำแบบนี้กับเขาได้ยังไง คุณอย่าขายวิญญาณให้เขาได้ไหมครับ คุณทำงานให้เขาก็จริง ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้พี่
ไม่ได้ครับ
รัฐธรรมนูญมาตราบวชสามถ้าพี่ทำอย่างนี้เอากฎหมายมาตราไหนพรบไหนมาอย่ามายึดโทรศัพท์พวกผม
ไม่ได้ครับ
เอางี้
พี่ไม่มีสิทธิ์พี่ไม่มีอำนาจใดๆอำนาจของประชาชนอยู่ในรัฐธรรมนูญถ้าพี่ยึดพี่ทำรัฐธรรมนูญพี่ขัดรัฐธรรมนูญและผมจะฟ้องกับพวกพี่ทุกคนบนนี้
ไม่ได้ครับ จอดทำไมครับ
เอาแล้วพี่นะ
จอดทำไมครับ
นะ พี่ขอ
ไม่ได้ครับพี่ไม่ได้ครับ
พี่พี่ทำไม่ได้
ไม่ได้ครับ ตอนนี้นะครับตำรวจจอดรถแล้วครับ เหมือนจะห้ามเราไลฟ์นะครับ ทุกคน ขอให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ห้ามพี่
อะไรครับ
ผมจะฟ้องกลับผมห้ามยึดอย่า
อะไรครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้
อย่าทำแบบนี้
ไม่ได้